สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารประจำ วันที่ 1 ถึง 16 ธันวาคม 2564 คลิปนี้สำหรับคนวันอังคารทุกท่าน ดวงของคนวันอังคารปักแรกของเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไร ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันได้ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฟังเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจ คนวันอังคารถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น 59 บาท กรณีพิมพ์ตอบเนี่ย 3 คำถาม 5 คำถามเลือกได้เลย หรือใครอยากจะโทรคุยช่วงนี้ก็คงต้องจองคิวล่วงหน้านะคะ 20 นาทีไม่จำกัดคำถามนะ แล้วก็มีแบบต่างประเทศในประเทศเนาะ 259 บาท กรณีในประเทศ กรณีต่างประเทศ 350 บาท แล้วก็ กรณีที่อยากจะได้เทียนมงคลเสริมดวง เดือนนี้จุดวันที่ 28 ธันวา หรือใครอยากจะได้ lock screen paper นะ เป็นวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์เรานี่แหละ 239 บาท เงินงานความรักอยากได้เรื่องไหนบอกได้ สุขภาพการงานอะไรเงี้ย ได้ทุกเรื่องไม่เกิน 3 เรื่องบอกมาเลย อยากได้สีไหนยังไงแม่หมอจัดให้ตามคำขอแน่นอน ในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม คนวันอังคารมีเรื่องดีๆหลายอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติก็โดดเด่น ไพ่พระสังฆราชเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกราบไหว้ การขอพร การมูเตรู ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจ ไหว้เทวดาพระพฤหัสบดี ไหว้พระปางสมาธิขอพรก็ได้เช่นกัน ในเดือนนี้มันเป็นเรื่องของทักษะและพรสวรรค์ บางคนอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมความรู้อะไรใหม่ๆ อยากเรียนต่อ อยากศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นก็สามารถทำได้ บางคนเรียนจบมาทำงานไม่ตรงสายก็ได้เช่นกัน บางครั้งน้องๆนักศึกษาเรียนจบใหม่ไม่รู้จะทำงานอะไร ทำตามสิ่งที่รักและอยากทำ หรือพรสวรรค์ที่เรามีเฉพาะด้านน่ะนะ แล้วก็ไปหาความรู้เอาข้างหน้าเพิ่มเติมแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับการทำงานไม่ตรงสายค่อนข้างที่จะโดดเด่น หรือใครอยากเป็นทหาร อยากเป็นตำรวจ อยากสอบตม.อยากสอบนายสิบได้ หรือน้องๆที่อยากทำงานด้านบริการ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับสจ๊วตเกี่ยวข้องกับแอร์โฮสเตส หรือน้องคนไหนอยากเป็นนักบินพี่ส้มมะสนับสนุนเต็มที่ บางคนอยากใช้ภาษาต่างประเทศให้เป็นประโยชน์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์โดดเด่น การติดต่อต่างชาติต่างภาษาการต่างประเทศโดดเด่น หรือจะเป็นครูสอนพิเศษสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาต่างประเทศก็ได้เช่นกัน ความสำเร็จความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานโดดเด่นเพราะว่าได้ไพ่แห่งอำนาจไพ่ใบนี้หมายถึงการเลื่อนขั้นหรือผลตอบแทนในทางที่ดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นแต่ อย่าอีโก้สูง อย่าอีโก้สูงอย่าทิฐิสูงแล้วอย่าบ้าอำนาจทำอะไรเนี่ยทำด้วยลำแข้งของตัวเองมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางทีถ้ามันมีผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามันมีผู้อาวุโส คนที่เขาคอยให้คำแนะนำคนที่เขาคอยให้ความรู้หรือคนที่ช่วยอุปถัมภ์เราก็อาจจะต้องลดความหยิ่งทะนงหลงตัวเองตรงนั้นลงมานิดนึงให้มันมีสัมมาคารวะให้มันนอบน้อมแล้วจะดีคบผู้ใหญ่คบคนอายุมากกว่าไว้ถึงแม้ว่าดวงจะเป็นดวงน้ำพักน้ำแรงต้องเหนื่อยด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองก็จริงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเทวดาช่วยผู้ใหญ่ช่วยใครอยากเป็นหมอดูเรียนรู้ได้ในเรื่องของไสยศาสตร์และสิ่งลี้ลับถ้าชอบนะลางสังหรณ์ก็แม่นยำของออนไลน์อยากขายขายได้เลยใครอยากจะไปต่างประเทศรอวีซ่าได้เพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการต่างประเทศโดดเด่นไพ่กับการเดินทางโดดเด่นสิ่งที่คนวันอังคารต้องระมัดระวังคือนี่ คำพูด คำพูดก็ดีอารมณ์ก็ดีความเย่อหยิ่งก็ดีมันจะทำให้เกิดปัญหาความเข้าใจผิดต้องระมัดระวังคนมีแฟนอยู่ต่างชาติอยู่ต่างแดนหรืออยู่กันคนละที่ต่างจังหวัดพยายามระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารบางทีสื่อสารไม่เข้าใจตรงกันแล้วมันอาจจะมีปัญหาอะไรหลายอย่างที่ทำให้เข้าใจผิดความขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงแล้วความเจ้าอารมณ์จะทำให้เกิดปัญหาความรักหรือบางทีอยู่กับแฟนแล้วเบื่ออยากจะไปกินข้าวอยากจะไปดูหนังไปทำอะไรนอกบ้านหากิจกรรมทำร่วมกันแบบนั้นได้แต่ บางคนนอกใจแฟนบางคนจับปลาสองมือบางคนแอบไปดูหนังกับชู้บางคนแอบไปกินข้าวกับกิ๊กต้องระมัดระวังให้ดีนะหน้าต่างมีหูประตูมีช่องเซนส์แฟนคุณอาจจะแม่นแล้วอาจจะถูกจับได้ก็ได้อีกกรณีหนึ่งคนที่โสดในกรณีคนโสดสำหรับคนวันอังคารรักผ่านโลกโซเชียลรักผ่านโลกออนไลน์รักกับคนในเครื่องแบบหรือรักกับชาวต่างชาติเป็นไปได้พยายามคบคนอายุมากกว่านะไพ่เนี่ยถ้าไม่รังเกียจพ่อม่ายคบพ่อม่ายได้มีโอกาสที่ได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายได้เช่นกันหรือมีเกณฑ์จะได้พบรักผ่านแอปหาคู่แบบนั้นก็ได้เพราะว่าไพ่เกี่ยวกับออนไลน์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ อย่ามือไวใจเร็วเดทได้กินข้าวได้ดูหนังได้ แต่ถ้าจะทำอะไรเกินเลยก็พิจารณาให้ดีๆสุขภาพระมัดระวังช่องท้อง ระบบ ทางเดินอาหาร กระเพาะลำไส้กรดไหลย้อน อีกอันนึงปวดหลังปวดเอวอันนี้ไม่ห่วงเท่าไหร่แต่บางคนมีโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์บางทีเนี่ยเบาหวานความดันหัวใจหรือเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดในสมองต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือกรดไหลย้อนหรือมีกรดในกระเพาะอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังให้มากส่วนในเรื่องของการเงินถ้าพูดถึงเรื่องตังเนี่ยหมุนเงินได้เก่งแล้วก็มันเหมือนจะมีรายรับเข้ามา ไม่ขาดมือเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยไม่ห่วงเพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับการหาเงินเก่งค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วไพ่รายรับเข้ามาเรื่อยๆชัดเจนแต่ถ้าในเรื่องของโชคลาภ หวยออนไลน์หวยต่างประเทศหวยใต้ดินอุ๊ย พูดอะไรออกไปนะเพราะว่าไพ่เกี่ยวกับหวยออนไลน์หวยต่างประเทศหวยใต้ดินเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถหรือเลขที่เกี่ยวกับความฝัน ใครไม่เคยถูกหวยเลยลองไปไหว้ไปขอพรดูมันเกี่ยวกับการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมองไม่เห็นอะไรบางอย่างช่วยให้มีโชคลาภเรื่องการเงินไม่ห่วงไม่ช็อตไม่สะดุดติดขัดคนวันอังคารสบายใจได้ ห่วงแค่เรื่องของอารมณ์ห่วงแค่เรื่องของความใจร้อนแล้วก็ห่วงในเรื่องของสุขภาพอยากให้ดูแลสุขภาพนิดนึงทานข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะคะเพราะว่ากระเพาะลำไส้เนี่ยจะหนักกว่าคนอื่นเขาส่วนในเรื่องของเบาหวานความดันหรืออะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่ปวดหลังปวดเอวไม่เท่าไหร่ห่วงแค่เรื่องของกระเพาะลำไส้ดูในเรื่องของการกินให้ดีๆแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆแล้วช่วงนี้อย่างที่บอกไปย้ำอีกครั้งนะผู้ใหญ่มีอิทธิพลผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่ให้ความรู้ให้คำแนะนำหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปไหว้อยากจะไปบนบานได้ความสำเร็จความก้าวหน้ามีการต่างประเทศโดดเด่นออนไลน์โดดเด่นแล้วก็ระมัดระวังคำพูดนิดนึงนอกนั้นอย่างอื่นไม่มีอะไรสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์สนใจอยากเสริมดวง lock screen มือถือเนี่ย239 บาทเทียนมงคล199 บาททักแชทมาวันนี้ลาไปก่อนนะกดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีจ้า